เรามาชมกันตอนต่อไปเลยนะคะ ที่นี้ก็วิธีการทอดนะคะนี่ก็คือเครื่อง ทอดขนมทองม้วนนะคะ ทอดขนมทองม้วนหรือว่าขนม ภาษานอร์เวย์เขาเรียก krumkake krumkake หมายถึงว่า มันเป็นขนมช่วงคริสต์มาสนะคะ เราก็ใช้แค่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะ แป้งมันก็ได้ที่แล้วหลังจากเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะเอาหลังจากเอาไปแช่ตู้เย็นเออแรงแรงตายมั้งแรงแรงแรงกลางมั้งเนาะเพราะว่าพี่เบื่อเบื่อยายเพิ่งเขินมาจากช่องเข็มนะคะ หัวใจปีเต้นเพิ่งบอกมาโชคอะค่ะ เอานะคะนี่ พี่เขามาช่วยนะคะ ก็คือ ยอดลงไปแค่ช้อนเดียวนะคะแล้วก็บีบเครื่องพีมันเป็นเครื่องโบราณนะน้องพอเครื่องสมัยใหม่มันไม่ต้องบีบ แต่ของผีมันเครื่องโบราณแล้วน้อง ถึงกับที่นี่มันก็ต้องบีบ พอบีบแล้วถึงมันจะแบนอยู่ในเครื่องนะคะ แต่พอสีมันจะออกท่องๆเราก็เอามาม้วนนะคะม้วนเป็น ท่องม้วนแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม สีจะสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วมันก็จะกรอบนะคะ เนี่ย หรือเราจะทำแบบเป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยสำหรับกินไอศกรีมนะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะเขาเรียกนุ่มท่องม้วนนะคะบ้านเราอ่ะบ้านเราก็เรียกนุ่มท่องม้วนแต่ทีนี้เขาเรียกขนม ก่อนใกล้จะคริสต์มาสเป็นวัฒนธรรมของยุโรปนะคะ เนี่ย เขาจะทำกินนะคะ แพงมากนะคะถ้าขายในร้านบูติกทั่วไปเนี่ยจะแพงนะคะ ไม่กี่อันเอง200กว่าเนาะ
100 กว่า
100กว่ากล่องหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ประมาณ 119 โคน 120โคน
กล่องหนึ่ง100กว่า แล้วไม่กี่อันเองเนาะ ถึง20อันไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง20อัน เนี่ยเราทำกินเองดีกว่านะคะ เราต้องรู้สูตรทำกินเอง แล้วเราทำเป็นของฝันแจกเพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะ ได้บุญด้วยนะคะเหมือนกับทำบุญ บ้านเราก็ทำบุญเดือน10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะหยอดลงไป เนี่ยค่ะ ตามที่พี่บอกขั้นตอนนะคะ แป้งมันก็จะต้องไม่เหนียวมาก ไม่เหนียวไม่เหลวมากนะคะพอดีนะคะ มันจะได้ไม่บางมากหรือ ไม่หนามาก เวลาทอดนะคะ มันต้องดูด้วย บางคนทอดแล้วนิ่มเหมือนกับแป้งเค้กที่บอกไม่ต้องตีแป้งมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เนี่ยธรรมชาติค่ะเห็นไหม ให้พี่สาวมาช่วยทอดแต่พี่สาวก็ไม่อยากออกทีวีว่ะเขาเป็นไข้ค่ะเพราะเขาสวยค่ะเขาสวย <laughs> เขาสวยมากเขาไม่อยากออกทีวี <laughs> เห็นเขาให้เห็นแต่มือเขากับพ่อแล้วค่ะมือเขาสวยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคอยมาเซอร์ไพรส์พี่สาวนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะคนที่มาช่วยนะคะ เขาหนังวัวอยู่นะคะเพราะ เขาอายค่ะเขาอายกลองค่ะตอนนี้เขาอายกลองอยู่เดี๋ยว เขาอายกลองก็ไม่กล้าออกทีวีค่ะ เขากลัวเขาดังอ่ะเอามือไปดังก่อนแล้วกันเนาะ มือขาวๆสวยๆเรียวๆเนาะ อ๋อกีบไม่โตกแล้วทีนี้เห็นไหม ยกแค่นี้เห็นไหมผีก็กีบไม่โตกแล้ว ผีก็กีบไม่โตกแล้วเห็นไหมถึงผีเป็นก้นยอดถึงผีก็เป็นก้นมวนบ่ผีมีเครื่องเดียวนะคะจริงๆแล้วมันจะมีสองเครื่องนะคะผีก็หนังถอดของผีไปแบบนี้นะคะแบบก็สบายใจดีนะคะคือแบบมันไปให้ผีเขียดด้วยนะคะ มันเป็นการรักษาผีอีกวิธีหนึ่งนะคะน้อง มันเป็นการบำบัดมันกับบำบัดสมองผีไปอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เครียดเนี่ยเราก็หนังทำแถมได้บุญด้วยนะคะแถมก็ได้บุญอีกนะคะเพราะว่า เราก็เนี่ยค่ะคือการบำบัด เพราะ <laughs> เบลอยานะโดนไป2 เข็มวันนี้ก็เลยพูดเพี้ยนๆหน่อยนะขออนุญาต เข็มหนึ่งอ่ะเขาปักให้ตื่น หมอทั้งตบหน้าทั้งปัก ลงบนพื้นเลยวันนี้เลย ก็เลยต้องเรียกไอ้พี่มาช่วยทอดขนมแล้ววันนี้ นะคะก็เนี่ยค่ะเห็นไหมมันก็จะออกมารูปนี้นะคะสวยมากทีนี้เราก็จะใส่ถุงนะคะใส่ถุงมัด ให้มันสวยสวยงามเห็นไหมคะเห็นไหมคะสีจะออกมาแบบนี้มันเป็นทองม้วนเลยเห็นไหมคะโอ๊ยอันนี้ทีนี้เป็นทองดำเลย <laughs> ลืม ไอ้ที่ทองดำเราก็กิน
อันนี้ชิม อ่ะตักไหม
ไม่เป็นไรพี่ก็ม้วนไป
ไม่ชิม
ชิมใช่ไหม ไอ้ที่ทองดำเราก็กินเองนะคะไอ้ที่ทองม้วนเราก็ไปแจกเขา ที่ทองดำเราก็กินเอง ที่ทองม้วนเราก็ไปแจกเขานะ สวยๆ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกทองม้วนอะน้องพี่เนาะขนมทองม้วนอะ
ได้หมูบางวัน
ถ้าเป็นบ้านเราที่เมืองไทยเราก็ดัดแปลงได้นะคะเราจะใช้มะพร้าวแทนก็ได้นะคะเพราะมันเป็นรสชาติมะพร้าวพี่
ใช่
ใช้มะพร้าวสดอ่ะใช้กะทิแทนอ่ะ มันก็หอมเป็นแบบมะพร้าวหนูเคยทำนะพี่อร่อยมาก
อืม
แต่สามีหนูเขาไม่ชอบกินมะพร้าว ไม่ชอบกินเลย ชอบกินน้ำมะพร้าว
ถ้าเอางามาใส่นี่เลยทองม้วนบ้านเรา
ใส่เอาฮาใส่ด้วยบางคนอ่ะ
นะ อืม
แต่ว่านี่เขาไม่ชอบเนาะรสชาติของยุโรปจริงๆอ่ะเขาไม่ใส่ โอเคเนาะหวานพอดีเนาะหวานแบบฝรั่งพอดีใช่ไหมใช่ไหมพี่
อืมอร่อย
นะ กรอบเพลินเลยค่ะกินให้ดู อร่อยร้อยถึงมันเป็นต้องดำกับมันร้อยนะคะ <laughs> มันไม่กลมค่ะมันกลมถึงจะเป็นต้องดำกับมันไม่กลมค่ะมันร้อยอ่ะ หัวกรอบร้อยอ่ะ บางคนก็ชอบต้องดำนะคะ <laughs> พนังบางคนเขาก็ชอบต้องดำยิ่งดำดำก็ยิ่งชอบ <laughs> ยิ่งดำดำก็ยิ่งชอบเนาะ เนี่ยค่ะวิธีม้วนนะคะก็มันมีที่ม้วนของมันนะคะเห็นไหมเนี่ยมันก็ปักเป็ดบ้านเราอะ แต่ว่ามันเป็นที่ม้วนไอ้นี่มันเป็นที่ม้วนนะน้องไม่ใช่ปักเป็ดนะ เข้าใจไหม <laughs> อันนี้มันเป็นที่ม้วนนุ่มนะน้องไม่ใช่ปักเป็ด <laughs> เลยเป็นต้องดำลาวมันก็ใส่แล้วแคบแคบแคบยอด ต้องยอดมั้งค่ะยอดแค่ช้อนเดียวนะคะ ยอดแค่ช้อนเดียวนะคะ ก็โอเคนะคะวิธีจากการทำขนมคริสต์มาสนะคะ มาติดตามให้กำลังใจพี่ริดากันต่อไปนะคะนี่คือพี่ริดาบอกวิธีการทำขนมก่อนคริสต์มาสแล้วนะคะนะมันเป็นขนมอะไรของวัฒนธรรมของยุโรปทางนอร์เวย์นะคะ แต่สูตรของนอร์เวย์ค่ะโดยเฉพาะนะคะใครทำเอาไปทำกินในบ้านก็ได้นะคะติดตามพี่ริดากันปีต่อไปนะคะก็ แค่นี้นะคะก็วันนี้ก็ตามที่พี่ริดาบอกนะคะก็นี่คือวัฒนธรรมของยุโรปทางนอร์เวย์แล้วก็เป็นสูตรของนอร์เวย์โดยเฉพาะ ที่พี่ริดาบอกนะคะใครจะเอาไปทำกินที่บ้านหรือเอาไปทำขายก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะพี่ไม่หวงสูตรค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะถ้าติดตามพี่ก็กดไลค์กดแชร์ใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ